ค่ะวันนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งของเรานะคะ พื้นที่ผิวของปริซึมเป็น สองร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร ฐานของปริซึมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านยาวด้านละ สี่ เซนติเมตร ความสูงของปริซึมเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โจทย์ข้อนี้ก็ให้หาความสูงของปริซึมอ่ะเราทราบพื้นที่ผิวทั้งหมดและทราบความยาวของแต่ละด้านนะคะอ่ะพื้นที่เราต้องหาพื้นที่ฐานก่อนค่ะ อันดับแรกพื้นที่ฐานทั้งสองนะคะ ก็คือมีอยู่สองฐานอ่ะความยาวแต่ละด้านเป็น สี่ เซนติเมตรกับ สี่ เซนติเมตร เราก็เอาสองมาคูณสี่คูณสี่ สิบสี่ สี่ สิบหก สิบหก สอง ก็ได้ สามสิบสอง ตารางเซนติเมตรนะคะ เราหาพื้นที่ผิวเสร็จแล้ว เราก็สามารถหาพื้นที่ผิวข้างได้นะคะ พื้นที่ผิวข้างของเราของของปริซึมของเราก็จะได้เท่ากับ อ่า สี่ สี่มาจากไหนลูก สี่ของเราก็จะมาจากความยาวของด้านนะคะ ความยาวของด้านของเราตรงนี้นะคะ ความยาวของด้านคูณความสูง ความสูงของปริซึมทราบไหม ไม่ทราบนะคะ ครูก็แทนให้เป็น s นะคะ มีกี่ด้าน สี่ คูณ s บวกด้วย สี่ คูณ s บวกด้วย สี่ คูณ s ซึ่งปริซึมของเราจะมีสี่ด้านนะคะ ก็คูณกัน เอา สี่ มาบวก สี่ บวก สี่ บวก สี่ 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 สิบหก สี่ บวก สี่ เป็น แปด แปด บวก สี่ เป็น สิบสอง สิบสอง มาบวก สี่ ก็เป็น สิบหก นะคะ s ก็มาบวกกันเราก็ได้จะ สิบหก s ตารางเซนติเมตร ซึ่งเราหาพื้นที่ฐานทั้งสองได้แล้วนะคะ เราหาพื้นที่ฐานทั้งสองได้แล้ว เราหาพื้นที่ผิวข้างได้แล้ว ต่อไปเราก็สามารถหาความสูงได้ลูก เราทราบว่าพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดของปริซึมจะเท่ากับ อ่า เท่ากับนะคะ เท่ากับ อ่า จากโจทย์เราก็จะได้ว่า เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ จากโจทย์นะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร อ่า ต่อนะคะ พื้นที่ผิวข้างทั้งหมดเราจะได้พื้นที่ฐานทั้งสองบวกพื้นที่ผิวข้างนะคะ ของครูไม่พอนิดนึง พื้นที่ผิวข้างของเราทราบมาแล้วว่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ จากโจทย์นะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร พื้นที่ฐานของเราทั้งสองก็เป็น สามสิบสอง พื้นที่ผิวข้างของเราจะเท่ากับ สิบหก เอส เมื่อกี้นะคะ สิบหก เอส เมื่อกี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้เอาสองร้อย เอาสามสิบสองเนี่ยไปลบ สามสิบสอง นะคะ ตั้งด้วยเอา สองร้อยยี่สิบ ลบด้วย สามสิบสอง S ของเราก็ยัง สิบหก S ก็ยังเหมือนเดิม สองร้อยยี่สิบ ลบ สามสิบสอง ก็จะได้ หนึ่งร้อย แปดสิบแปด สิบหก กับ s มันคูณกันอยู่ จากคูณก็ย้ายมาเป็นการหารนะคะ เราก็เอา สิบหก หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็จะได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ เราก็จะทราบแล้วว่าความสูงของเราเนี่ย ความสูงของปริ ความสูงของปริซึมของเราก็จะสูง สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เซนติเมตรนะคะ เรามาดู อ่า หนูดูดีๆนะ โจทย์ข้อนี้ก็หาความสูง อันดับแรกหนูต้องมีความคิดรวบยอดก่อนว่า เราทราบพื้นที่ผิว เราทราบ อ่า แต่ละด้านนะคะ เราก็สามารถหาฐานได้ หาพื้นที่ผิวข้างได้ อะไรไม่ได้เราก็ติดไปก่อน เสร็จแล้วทราบพื้นที่ผิวทั้งหมด เรามาบวกกันนะคะ สูตรของพื้นที่ผิว ผิวข้างทั้งหมดของปริซึมจะได้พื้นที่ฐานทั้งสองบวกความสูงนะคะ อ่า ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองของเราเขาบอกว่าพื้นที่ผิวข้างของพื้นที่ผิวของลูกบาศก์นะคะ เป็น สามสิบ ตารางเซนติเมตร ความยาวของด้านของลูกบาศก์เป็นเท่าไหร่ ความยาวของด้านลูกบาศก์เป็นเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าความยาวของด้านของลูกบาศก์เป็นเท่าไหร่ อ่ะ เราก็ อ่ะ ตอนแรกนะคะ ให้ S แทนความสูงของลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์ของเราเป็นลูกบาศก์ก็จะ อ่า มีด้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะลูกนะ ลูกบาศก์เราเป็นที่ทราบกันว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะ ลูกบาศก์ของเรามีหกด้าน แต่ละด้านของเรามีพื้นที่ x กำลังสอง ก็คือด้านคูณด้านนั่นเองนะคะ อ่า ดังนั้นพื้นที่ผิวของลูกบาศก์ของเราจะเท่ากับ หก x กำลังสอง ก็คือมีหกด้าน แต่ละด้านต้องด้านคูณด้านก็เป็น หก x กำลังสองนะคะ พื้นที่ผิวของลูกบาศก์นะคะ จะเท่ากับ สามสิบ ตารางเมตรนะคะ เราก็ได้แล้วว่า หก x กำลังสอง เท่ากับ สามสิบ นะคะ หก x กำลังสอง มันก็คือพื้นที่ผิวของลูกบาศก์ทั้งหมดนะคะ x เดียวเราก็จะได้ x กำลังสองนะคะ โทษที x กำลังสองของเรา หก ของเรามันคูณกับ x ย้ายมาฝั่งนี้เป็นหาร หกอะไรได้ สามสิบ หก ห้า สามสิบ เราหา x กำลังสอง x กำลังสอง ถอดรากที่สองของ x กำลังสอง หนูเปิดตารางได้เลยนะคะ เป็นค่าประมาณ สองจุดสองสามหก เห็นไหมคะว่าบทที่หนึ่งของเรามีความสำคัญมากนะคะ x ของเราก็จะประมาณ สองจุดสองสามหก เราก็ตอบได้เลยว่าความยาวของด้านของลูกบาศก์จะประมาณ สองจุดสองสามหก เมตรนะคะ ต่อไปไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สามก็ถามเส้นรอบรูปนะคะ เส้นรอบรูปของปริซึม อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยาว เก้าสิบหก เส้นรอบรูปนะคะ เก้าสิบหก เซนติเมตร ความสูงของปริซึมเป็น สิบ เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ผิวข้างของปริซึมเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ ข้อนี้ความสูงทราบ แต่เขาให้เส้นรอบรูปมานะคะ มาดูว่าเราจะทำกันยังไง ให้ A นะคะ เขาให้เส้นรอบรูปมา เราก็ให้ A แทนความยาวพื้นที่ผิวข้างกับเส้นรอบรูป เราจะนำสู่เส้นรอบรูปเนี่ยไปหา ว่าแต่ละด้านของเรายาวเท่าไหร่นะคะ ให้ A แทนความยาวของฐานของปริซึมสี่เหลี่ยมมุม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ความให้ A นะคะ แทนความยาวของฐานนะคะ เพราะว่าเขาบอกฐานรวมมาทั้งหมดเท่าไหร่ เก้าสิบหก เราต้องหาความยาวแต่ละฐานนะคะ ซึ่งเราก็จะให้ A แทนความยาวของฐานปริซึมทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ตรงนี้ทั้งหมดทั้งหมดยาว เก้าสิบหก เราหาด้านเดียวลูก ความยาวของรอบฐานของปริซึมก็จะได้ สี่ เอ นะคะ เพราะ ปริซึมของเราด้านมันจะมีสี่ด้าน ความยาวของเราจะมีสี่ด้าน เส้นรอบรูปของเราของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นสี่ด้าน จะได้สีนี้นะคะ เป็นสี่ด้านนะลูก สี่ด้านนะคะ สี่ด้านนะ หนูได้ด้วยนะคะ ความยาวรอบฐาน รอบฐานของปริซึม มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็จะมีสี่ด้านนะคะ แต่ละด้านอ่ะ A ของเราแทนความยาวแต่ละด้านเราก็ได้สี่คูณกับ A เราก็จะได้ สี่ เอ เท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ เราหาอ่า สี่มันคูณอยู่กับ A ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นการหาร เราก็จะได้ สี่ไปหาร เก้าสิบหก ก็จะได้ ยี่สิบสี่ นะคะอ่าเราจะได้แล้วว่าฐานของเราแต่ละด้านน่ะยาวด้านละ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ความยาวความสูงของฐาน ความสูงของปริซึม ก็จะเป็น สิบ จากโจทย์นะคะ จากโจทย์ โจทย์ของเราเป็น สิบ นะลูกอ่าเราหาความยาวของฐานของปริซึม ได้แล้วนะคะว่าด้านละ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ความสูงของเราทราบจากโจทย์ว่า สิบ เราก็สามารถหาพื้นที่ผิวข้างของทั้งหมดได้ ซึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัส ครูก็เอาสี่ สี่ด้านได้เลย ซึ่งความยาวของเราก็จะได้ ยี่สิบสี่ คูณด้วย สิบ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก ตอบครูหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ได้ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ มาคูณด้วย เก้าร้อย สองร้อยสี่สิบ มาคูณด้วย สี่ ก็จะได้ เก้าร้อยหกสิบ ตารางเซนติเมตร เราก็หาพื้นที่ผิวข้างนะคะ พื้นที่ผิวข้างของปริซึมจะได้เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ ตารางเซนติเมตร ข้อนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พื้นที่ผิวข้างเราจะมีสี่ สี่ด้านก็คือจะมีพื้นที่เท่ากันหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมูหนูก็ต้องหาดีๆนะคะ เพราะว่าแต่ละด้านมันจะยาวไม่เท่ากันอ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ สี่ค่ะ แบบฝึกหัดที่สี่นะคะ แบบฝึกหัดที่สี่ของเราซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหา แบบฝึกหัดที่สี่นะคะ ที่เราค้างกันอยู่จากคาบที่แล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่สี่ที่เราค้างกันอยู่จากคาบที่แล้วนะคะอ่าคาบที่แล้วนะคะ หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ มันมีอยู่ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยนะลูกนะ